ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ อ่าผมก็จะมาทำคลิปรีวิวสินค้านะครับที่ลูกค้าส่งมาอัปเกรดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ประกอบใหม่นะ ส่งมาอัปเกรดนะครับ ก็ power ตัวนี้เลยนะครับ ตัว สองพัน วัตต์ตัวนี้นะครับ ด้านหน้า สองพัน นะ แต่ไส้ในคงเกินแล้วแหละนะครับ นะส่งมาอัปเกรดนะครับ อันนี้เป็นของคุณพี่ชัดชัย ไชยณรงค์นะครับ ชัดชัยภาพยนตร์นะครับ อยู่บ้านคา นะครับ นะ เป็นของพี่ชัดชัยภาพยนตร์อยู่บ้านคานะครับ ส่งมาอัปเกรดนะครับ เอาไปขับดอกลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้ววอยห้านะครับ จากวอยสี่เป็นวอยห้าก็ส่งมาอัปเกรดนะครับ ก็ทำการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับนะลง พี เอฟ ซี ไปหนึ่งตัวนะครับ switching เดิมนะครับแก้ไฟใหม่นะครับ class D เดิมนะครับ แต่ว่าอัพ พี เอฟ ซี ไปนะครับ ลง พี เอฟ ซี ไปหนึ่งตัวนะครับนะวันนี้เราจะมาทดสอบแล้วก็ทดลองเสียงให้ฟังกันนะครับ โดยใช้ pre ของผมนะครับ pre คอสของผมเป็นตัว test นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็ดอกลำโพงที่จะ test นะครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้วโอ้ยล้อเล่นนะครับ <laughs> แหมอาจารย์เอ็มแต่ก่อนเล่นยี่สิบเอ็ดนี้แม่งลงไปสิบแปดไปแล้ว <laughs> อันนี้แย่เล่นแย่เล่นนะครับแย่เล่นดอกลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้านะครับจำนวนสี่ดอกนะครับนะ ยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้านะครับจำนวนสี่ดอกนะครับ เห็นไหมยี่สิบเอ็ดนิ้วโครงหล่อวอยห้านะครับจำนวนสี่ดอกนะครับ เดี๋ยวคิดว่าเอ้ยอาจารย์เอ็มแม่งมโนสิบแปดยัดเข้าไป นะ body หกสิบนะครับชนขอบนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้าจำนวนสี่ดอกนะครับหนึ่ง channel นะครับ นะก็คือ Power Amp ตัวนี้มีสอง channel นะครับก็ ข้างหนึ่งนะครับข้างหนึ่งขับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้าจำนวนสี่ดอก นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็แทงกลางแหลมสิบสองนิ้ววอยสามนิ้วครึ่งอีกสี่ดอกนะครับนะ ก็ผมใช้ข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายในการขับกลางแหลมนะครับสิบสองนิ้ววอยสามนิ้วครึ่งนะครับนะโครงหล่อนะครับสี่ดอกนะครับตามที่เห็นนี้เลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับข้างขวานะครับผมแทงเบสนะครับ แทงเบสยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้านะครับนะแม่เหล็กก้อนเดียวนะตัวนี้เป็นแม่เหล็กก้อนเดียวไม่ได้ลงสองก้อนนะวอยห้านะครับ นะยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้าดอกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้คร่าวๆไว้นะสี่ดอกนะครับ แล้วก็อ่า ติดจากคลิปเก่ามานะครับนี่เขย่ากระป๋องสีให้หล่นเล่นนะครับอันนี้พี่ชัดชัยไชยณรงค์ขอมานะครับอาจารย์เอ็ม ผมเห็นพวกอ่า เขาทำกันอาจารย์ทำบ้างนะอันนี้นอกเรื่องนะอันนี้นอกเรื่อง <laughs> นะกระป๋องสียังไม่ได้แกะเนาะอ่าสียังเต็มๆอยู่นะครับจำนวนสี่กระป๋องนะครับทดสอบความแรง <laughs> บนบนกล่องโฟมแหมใช่เปล่า <laughs> นะ อืม นะโอเคนะครับก็ไอจุดนี้คือนอกเรื่องนะครับพี่ชัดชัยแกขอมาก็มีในคลิปผมต้องมีไอแบบนี้ด้วยนะครับระยะห่างอยู่ที่สองเมตรครึ่งนะครับตีสามเมตรนั่นแหละครับนะ อืมโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วกันนะครับตั้งกล้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวปรับภาพเป็นมุมกว้างนะครับเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับนะขออนุญาตใส่ใส่ก่อน นะครับเชฟ มีผู้รับชมนะครับพี่พุทธนะครับอืมพี่พุทธพี่พุทธวันนี้เอาอะไรมาทำนะ
กรรมการเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการวันนี้เอาอะไรมาทำเนี่ย
อ่ะ
แล้วพี่พุทธวันนี้เอาอะไรมาทำ
เอาเอามิก
เอามิกมาทำนะครับแล้วก็มีเนี่ยมีมีคู่ใจนี่มาผมเองนะครับ
เอามิก อืม
ดูดูวันนี้ชมรถพี่พุทธหน่อยเป็นไง
อืม
โอ้ เขียวไปตองอ่อนทั้งคันนะเป็นไงครับโอ้โหเขียวไปตองอ่อนทั้งคันนะครับยังสวยยังสวยนะครับนะปรับภาพมุมกว้างแล้วกันนะ
ราคาก็
โอเคนะครับ
สี่หมื่นเท่านั้นเอง
สี่หมื่น
ใช่
เฮ้ยสี่หมื่นห้ามานะครับเขียวไปตองอ่อนทั้งคันนะครับเครื่องดีเซลอ่ะ
ใช่เออสองเจใกล้หนึ่งเจ
เออเครื่อง หนึ่ง เจ เครื่อง หนึ่ง เจ นะครับโตโยต้า
หนึ่งเจ
หนึ่ง เจ นะครับสีเขียวไม่ต้องอ่อนนะครับขายอ่ะสี่หมื่น เฮ้ยพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนด้วยเป็นไง
อืม
สี่หมื่นอันนี้ผมขอปรับภาพเป็นมุมกว้างนะครับเพื่อให้เห็นแบบอ่าอัธยาศัยแบบลึกๆอ่าพี่พุทธอยู่มุมกล้องไปแล้วกัน <laughs> นะขออนุญาตล็อกขากล้องก่อนเดี๋ยวมันจะหงายหลัง อืม โอเคล็อกแน่นเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับนะภาพและเสียงที่บันทึกนะครับใช้ iPhone สิบสอง นะครับในการบันทึกนะครับ ส่วนเครื่องที่เปิดเพลงนะครับผมใช้ iPhone หก เอส นะครับ หก เอส Plus เป็นตัวเปิดนะครับเครื่องปรุงเป็นตัวของผมนะครับปรี ปีคอร์สนะครับสองทางนะครับสี่วอลลุ่มตัวนั้นนะครับแล้วก็ใช้เครื่องลูกค้านะครับอ่ะโอเค เรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ
ใด บ่กล้าสิฝัน
ได้ไหมได้ไหม ล่นล่นล่นเอาใหม่ เอาใหม่ล่นล่น อ่า เอาใหม่ใหม่ แม่ เอาเนี่ยเอาเพาะๆบ้างเพาะๆบ้าง พอแล้วครับนะลนสองรอบแล้วนะ
สอบผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน อืม พอๆแบบไม่ต้องหล่นนะแรงๆแบบฟังเนี่ยเพราะๆบ้างเดี๋ยวเอารับก่อน
แล้วหม้อแปลง
ไม่มี
เออ
เอาไปชิ่งนี่
เออ
นี่หม้อแปลง
อืม ว่ะ
โอเคผ่านไหมผ่านนะพี่พุทธนะ
เบา เออผ่าน
อืม
ผ่าน
ใช้ได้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 ผ่านนะโอเคนะครับเพื่อนๆนะก็
อืมผ่าน
ผ่านผ่าน อ่านะครับโอเคผ่านเรียบร้อยนะครับอ๋อมารับได้เลยนะครับพี่ชัยชัยภาพยนตร์นะครับชัยชัยชนะรงค์นะมารับกลับไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขายกันนะถ้าไม่มารับอ่ะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนะอืม โอเคนะครับฝากกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับ เดี๋ยวๆปรับกล้องก่อนอ่ะโอเคปิดท้ายกันปิดท้ายกันนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ นะเบอร์โทรติดต่อตามนี้นะครับนะอ่า ก็สนใจอย่างไรก็ ทักกันเข้ามานะครับนะ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ power นะครับของพี่ชัดชัยไชยณรงค์นะครับนะ ก็เนี่ย เขย่าสีเรียบร้อยเลยเนาะ <laughs> โอเคนะครับนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ